เป็นการแสดงที่เขาเรียกว่าเป็นการแสดงประจำของมหาวิทยาลัยตามความประสงค์ของท่านอธิการบดีรองศาสตราจารย์ดร.กวีสิริโภคาภิรมย์นะฮะเป็นการแสดงชุดนี้ได้รับความอนุเคราะห์การประดิษฐ์ท่ารำรวมทั้งเนื้อร้องโดยวิไลนาฏศิลป์ลพบุรีนะครับแล้วก็มีการฝึกเพิ่มเติมโดยท่านอาจารย์รัตดาวันธนุโวหารแล้วก็ผู้อำนวยการฝึกก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักศิลปะวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิไลวรรณ ฉ่ำพิดุลครับนะครับจะให้พบกับระบำชุดนี้ได้แก่ระบำ
ได้แก่ระบำเทพสตรีศรีสคราน ขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงชุดแรกเปิดเวทีครับ
บรังสรรค์ สุธา นี ลพบุรีเรืองรอง ประจักษ์จิต ผลิต ครู สุสา คม เรื่องอุดมคุณค่า สรรพศาสตร์แห่งเรียนรู้ เชิดชู ไทย ราชอำไพ มูลพิพัฒน์ สตรีศรีสการประพาน ของ ใต้ร่มเงา ยุงทอง ที่รัก สว่างองอนงนุช สุดโสภา นาทีลาเรืองรื่น
ท่านได้เห็นแล้วเนี่ยแหมมันชื่นใจ อากาศร้อนแบบนี้อบอ้าวแบบนี้มันหายร้อนเลยนะ
หายร้อนที่ผมเห็น พ่อเมืองของลพบุรีท่านมานั่งชมอยู่
เอาเหรอ
มานั่งชมอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วฮะ
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีที่โอ้ท่านทำงานในจังหวัดลพบุรีนี่ปีหนึ่งมี
ครับ